ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง กิจวัตรของผู้คนที่นี่เป็นไปอย่างเรียบง่าย และใช้ชีวิตกันตามวิถีชนบท หลายครอบครัว ญาติพี่น้องรักใคร่ปองดอง ช่วยกันทำมาหากิน มีลูกหลานช่วยแบ่งเบาภาระ และอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข แต่ใช่ว่าทุกครอบครัวจะเป็นเช่นนั้นเสมอไป สาระผีสตอรี่เสนอตอน เปรตโยมน้องอยากลาพ่อแม่ เชิด เด็กหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ เขาและเพื่อนๆชอบจับกลุ่มตั้งวงกินเหล้ากันเป็นประจำ วันวันหนึ่งเสียไปกับการขับรถเที่ยวเตร่ บางครั้งก็ไปก่อเรื่องก่อราวจนชาวบ้านเขาเอือมระอา ทำเอาพ่อแม่หลายคนต้องหนักอกหนักใจไปตามๆกัน ซึ่งวิธีการหาเงินของพวกเขานั้นก็คือการแบมือขอจากบุพการีโดยที่งานการไม่ทำนั่นเอง และเมื่อไม่ทำการทำงาน หากเงินหมดกระเป๋าเมื่อไหร่ก็มีแค่ทางเดียวที่จะได้เงินมา ก็คือ การไปขอจากพ่อจากแม่ โดยที่ไม่รู้ว่าจะได้ตามที่ขอมากน้อยเพียงใด หรือพวกท่านจะมีให้หรือเปล่า ซ้ำร้าย บางคนถึงขั้นกับต้องเค้นและทำร้ายร่างกายพ่อแม่ก็มี ซึ่งบางครอบครัวที่เขาไม่มีลูกหลานที่มีพฤติกรรมแบบนี้ ก็อาจจะไม่เข้าใจความรู้สึกว่ามันเจ็บปวดและทุกข์ทรมานมากน้อยเพียงใด ในตอนเช้าตรู่ของวันนี้ก็เช่นกัน วังวนเดิมๆ เหตุการณ์ซ้ำๆ ก็ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้อีกครั้ง โดยที่ไม่รู้ว่ามันจะไปจบสิ้นที่วันไหน เมื่ออสูรร้ายในคราบของลูกชายได้ขับรถกลับมาที่บ้าน หลังจากที่ออกไปตะเวนเที่ยวทั่วทั้งคืน จนตอนนี้ไม่เหลือแม้กระทั่งเศษสตางค์ติดกระเป๋าอยู่เลย ทำอะไรกันอยู่เนี่ย อ๋อ กำลังกินข้าวกัน โอ้โห วันนี้มีป่นกับต้มปลาซะด้วย อ้าวเชิด ไปไหนมาล่ะลูก มามา มานั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่นี่มา ส่วนพี่ชายเองกินเรียบร้อยแล้ว ไม่กินหรอกพ่อ ไม่หิว นี่แม่ ขอตังค์หน่อย สามร้อย
แม่มีไม่ถึงหรอกเฉิดเอ้ย ตอนนี้มีเหลือแค่สี่สิบบาทเอง
จะไม่มีได้ยังไง เมื่อวานยังเห็นไปรับจ้างลุงเอี่ยมกันทั้งสองคนอยู่เลย ทั้งพ่อและแม่ รวมกันก็น่าจะได้ตั้งหลายร้อย อย่าขี้เหนียวไปหน่อยเลยแม่ เร็วๆ ขอหน่อย
เมื่อวานพ่อกับแม่ไปรับจ้างก็จริง แต่ก็เอาไปซื้อของกินของใช้ ค่ายาของพี่ชายเองอีก ซื้อได้ไม่กี่อย่าง เงินก็หมดแล้วลูก
เองนี่นะ เมื่อไหร่จะหายสักทีเนี่ย เจ็บนานเกินไปละ <laughs> พูดอะไรอย่างนั้น เจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อ ใครเล่าอยากจะเป็น ชัยผู้เป็นพี่ชายที่นอนสมอยู่บนเสื่อได้พูดตัดพ้อ หลังจากที่เขาได้ประสบอุบัติเหตุรถไถพลัดตกเขาในวันที่ได้ออกไปรับจ้างที่ไร่ข้าวโพดของคนในหมู่บ้าน และหลังจากที่เขาได้ออกจากโรงพยาบาล ชัยก็กลับมาพักรักษาการอยู่ที่บ้านนานนับเดือนแล้ว นี่เร็วๆหน่อยแม่ เพื่อนรออยู่
แม่ไม่มีจริงๆลูก
อย่ามาโกหก ถ้าไม่ให้จะไปค้นเองล่ะ รู้ที่นะ ว่าชอบเอาเงินไปซ่อนไว้ตรงไหน หาเองก็ได้วะ ไหน เสื้อตัวไหนที่ชอบใส่เงินเอาไว้ เชิด เริ่มรื้อค้นตู้เสื้อผ้าของพ่อแม่ ซึ่งผู้เป็นพ่อก็ได้แต่ส่ายหัวกับพฤติกรรมของลูกชาย เมื่อก่อนข้าวของเครื่องใช้หลายอย่าง บางชิ้นซื้อมาใหม่ๆ อย่างแทบไม่เคยได้ใช้ ก็ถูกเชิดทุบทิ้ง แต่กระจายจนหมด วันนี้ก็เช่นกัน ข้าวของเครื่องใช้ที่เหลืออยู่เพียงน้อยชิ้น ก็ถูกเตะ ถูกทุบ ถูกกระทำไม่ต่างจากที่เคยผ่านมา ด้วยความก้าวร้าว จนพ่อแม่ไม่อยากจะเชื่อ จากวันวานเมื่อตอนเป็นเด็ก ก็เป็นเด็กดี เป็นคนน่ารัก ใครเห็นใครก็รัก แต่วันเวลาผ่านไปจนเข้าสู่วัยรุ่น กลับหล่อหลอมให้เด็กหนุ่มคนนี้ เปลี่ยนไปเป็นคนละคน บอกสอนเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง บางครั้งไปมีเรื่องมีราวพ่อแม่ก็โดนชาวบ้านเขาต่อว่าต่างๆนานาว่าเลี้ยงลูกไม่ดีไม่สอนลูกสอนหลาน ก็ทำยังไงได้ล่ะครับพวกท่านพยายามช่วยกันสอนให้เป็นคนดีแล้วแต่คนบางคนเลี้ยงได้แค่ตัว ซึ่งพ่อแม่ก็ได้แต่ก้มหน้ารับกรรมทนคำติฉินนินทาของชาวบ้านไปวันๆจนนานเข้ามันก็ชินไปเอง เอาเงินไปเก็บไว้ที่ไหนวะ นี่เชิด เอ็งชักจะเกินไปแล้วนะ พ่อไม่ต้องมายุ่งผมไม่ได้คุยกับพ่อ
เฉิดเอ้ย แม่ไม่มีจริงๆ
นี่ ทั้งสองคนเลยอ่ะทำให้เกิดมาทำไมถ้าหากเกิดมาแล้วเลี้ยงดูให้อยู่สุขสบายไม่ได้ โธ่เว้ย งั้น ถ้าไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องกิน ข้าวที่ยังไม่ทันตกถึงท้องของพ่อแม่ และแล้วน้ำแกงที่เผ็ดร้อนก็ได้กระจายไปทั่วพื้นห้องจนเลอะไปทั้งตัวของพ่อแม่ที่นั่งอยู่ตรงนั้นให้ได้พุพองไปตามๆกัน แม้ขนาดพี่ชายที่นอนห่างออกไปก็ยังมีเศษอาหารกระเด็นไปถึงตัว โธ่เว้ย อะไรกันนักกันหนาวะ อสูรร้ายในคราบของลูกชายที่กำลังคลุ้มคลั่งจึงได้เดินออกจากประตูบ้านไปด้วยความฉุนเฉียว ก่อนที่เด็กหนุ่มจะก้าวขาออกจากบ้าน จู่ๆก็เกิดเสียงฟ้าร้องและมีลมพัดขึ้นมาอย่างรุนแรงแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยทั้งที่ก่อนหน้าก็แดดสว่างจ้า อะไรกัน จะมาตกอะไรกันตอนนี้ เหมือนกับมันเป็นการแจ้งเตือนว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงได้รับรู้ถึงการกระทำของเด็กหนุ่มคนนี้แล้ว เหลือไว้แค่เสียงอันแผ่วเบาของผู้เป็นพ่อที่ได้เข้ามาปลอบผู้เป็นแม่ว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่ภายในบ้าน ซึ่งที่ผ่านมาก็มีชัยที่คอยช่วยห้ามปรามน้องชายแต่วันนี้เขาได้แต่นอนดูเหตุการณ์เพราะร่างกายของเขานั้นไม่สามารถช่วยอะไรได้เลย บาปกรรมนั้นมันรอลงทันและติดตามเร็วยิ่งกว่าจรวด เชิด ควบมอเตอร์ไซค์บิดจนสุดคันเร่ง ทั้งที่มีฝนได้โปรยลงมา โดยที่ไม่คำนึงถึงความเป็นความตายเลย ความประมาทเป็นหนทางนำไปสู่ความตาย ทั้งคนทั้งรถไถลตามกันไป จนตกไปที่ห้วยน้ำข้างทางที่เหือดแห้งมานานหลายเดือน แต่ในอีกไม่ช้า มัจจุราชที่ชื่อว่าน้ำป่าจะมาพาตัวเขาไป
อ๋อ เจ็บ
แค่อึดใจ จู่ๆก็มีน้ำป่าที่เสียงดังระงมไปทั่วทั้งอาณาบริเวณ และมันกำลังคืบคลานเข้ามา ขาที่หักจนไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ เชิดพยายามคืบคลานเพื่อจะพาตนเองขึ้นมาให้พ้นจากที่ตรงนั้น แต่ก็สายไป เหมือนทุกอย่างมันได้ถูกลิขิตไว้แบบที่เชิดไม่ทันได้ตั้งตัว พ่อจ๋า แม่จ๋า ช่วยลูกด้วย เหมือนกับว่ามันเป็นการจัดฉากรอต้อนรับตัวเขายังไงอย่างนั้น และนั่นคือวันสุดท้ายที่เชิดได้ใช้ช่วงเวลาของคำว่าการเป็นมนุษย์เป็นวันสุดท้าย เขา ได้จากไปอย่างโดดเดี่ยว หนึ่งปีผ่านไป หลังจากอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่ได้เกิดขึ้นจนเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดวันนั้น และหลังจากรักษาร่างกายจนหายเป็นปกติดีแล้ว ชัยจึงขอลาบวชเพื่อทดแทนคุณพ่อแม่ เป็นยังไงบ้างครับ โยมพ่อ โยมแม่ ได้ข่าวน้องบ้างไหม ไม่ได้ข่าวคราวเลยท่าน ไม่รู้ไปอยู่ที่ไหน จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่รู้ ทั้งสามได้พูดคุยเรื่องข่าวคราวของเชิด ลูกชายคนเล็กที่ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และกุศลผลบุญในการบวชครั้งนี้ อาจจะช่วยให้ครอบครัวได้พบกับน้องชาย คืนนี้และหลายคืนที่ผ่านมา มีเสียงเขย่าตามมาด้วยเสียงหวีดร้องตรงกลุ่มต้นตาลข้างกุฏินอกกำแพงวัด เป็นแบบนี้มาหลายคืน ไม่รู้ว่าเป็นเสียงของอะไร ทำให้พระชัยต้องสะดุ้งตื่นอยู่หลายครั้ง จนคืนหนึ่ง ท่านอดสงสัยไม่ได้ จึงลุกขึ้นหยิบไฟฉายเดินออกมาเพื่อที่จะไปส่องดู พระชัยได้เดินขึ้นไปที่หอระฆัง เพื่อที่จะได้มองเห็นบริเวณรอบข้างได้อย่างชัดเจน ตอนแรกดูเหมือนว่าจะเป็นเพียงแค่เสียงของฝูงนกที่มาทำรังอยู่ตรงนั้น แต่พอพระชัยได้สาดไฟฉายไปที่กลุ่มใต้ต้นตาลใหญ่ พระชัยก็ได้เจอกับสิ่งที่เกือบทำให้หัวใจของท่านต้องหยุดเต้น นั่นก็คือร่างของอสูรกายที่เขาเรียกกันว่าเปรต นั่งคุกเข่าก้มเกาะกับต้นตาล สายตาจ้องเขม็งมายังท่าน แต่ก่อนที่พระท่านจะรีบเผ่นหนีลงจากหอระฆังแบบไม่คิดชีวิต พี่ชาย พลันก็ได้ยินเสียงที่คุ้นหูดังขึ้น เสียงนั้นทำให้พระชัยหยุดชะงักทันที เมื่อท่านได้หันกลับไปส่องไฟฉายดูให้แน่ชัดอีกที ท่านก็แทบไม่เชื่อสายตาของตัวเอง ก่อนที่เปรตตนนั้นจะเผยตัวออกมาให้พระชัยได้เห็นชัดๆ พระชัยได้สังเกตเห็นร่างของเปรตตนนั้น ซึ่งเท้าข้างขวาใหญ่ผิดปกติ และมีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออกมาอยู่ตลอดเวลา เมื่อได้เห็นอย่างนั้น พระชัยก็รับรู้ได้ทันทีว่าอสูรกายเปรตตนนั้น ก็คือร่างของน้องชายของตนเองที่ได้หายตัวไปนานแรมปี เมื่อรู้อย่างนั้น ความกลัวทั้งหมดก็หายไป แปรเปลี่ยนมาเป็นความคิดถึงและความสงสารแทน ผมตายไปนานแล้วนะพี่ ตั้งแต่วันนั้น ที่ผมได้ก้าวขาออกจากบ้าน การกระทำของผมในครั้งนั้น เท้าข้างนี้ มันทำให้ผมเจ็บปวดทรมานเหลือเกิน และมันคงจะไม่มีวันหาย จนกว่าจะชดใช้กรรมหมด พี่ชาย ผมมีเรื่องอยากจะขอให้พี่ช่วย อีกสามวัน ผมจะอยู่ที่ภพภูมินี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว มีอะไรจะให้พี่ช่วย บอกมาได้เลย คือผมอยากให้พี่ ช่วยนำพ่อกับแม่มาพบผมทีนะ ผมอยากกราบและร่ำลากับท่านเป็นครั้งสุดท้าย เวลาของผมใกล้จะหมดเต็มที่แล้ว พระชัยจึงได้รับปากกับน้องชายของตน พร้อมกับแผ่เมตตาให้กับโยมน้อง ก่อนที่ร่างของเปรตเชิดจะหายไป เมื่อรุ่งเช้า พระชัยจึงได้เข้าไปสนทนาธรรมกับหลวงตาเจ้าอาวาสถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืน พระชัยเอ้ย กรรมคือผลของการกระทำ ท่านเองก็มีกรรม อาตมาเองก็มีกรรม น้องชายของท่านก็มีกรรม ไม่มีใครหลุดพ้นได้หรอก ทำสิ่งใดไว้ก็จะได้รับผลกรรมนั้น พระชัยก็ทำตามที่น้องของท่านได้ปรารถนาเป็นครั้งสุดท้ายเถิด นำเรื่องนี้ไปเล่าให้พ่อกับแม่ท่านฟัง และให้พวกเขามาที่นี่นะ ไม่ต้องบอกใคร ให้บอกแค่คนที่เขาอยากเจอพอ จะได้ร่ำลากันเป็นครั้งสุดท้าย ตกบ่ายวันเดียวกัน พระชัยจึงได้เดินทางกลับมาที่บ้าน โยมพ่อกับโยมแม่ อาตมามีเรื่องจะบอก ตอนนี้อาตมาเจอน้องแล้วนะ ฮะ เจอน้อง แล้วน้องอยู่ที่ไหนหรือท่าน พระชัยจึงได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับพ่อและแม่ฟัง
โถไอเชิดลูกแม่
และหลังจากพูดคุยกันอยู่ครู่ใหญ่ พระชัยจึงขอลาโยมพ่อโยมแม่กลับวัด พร้อมกับบอกวันเวลานัดหมายเพื่อที่จะให้คนมารับพ่อกับแม่ไปที่วัด และวันสำคัญที่ทุกคนรอคอยอย่างใจจดใจจ่อก็มาถึง นั่นไงพระชัย พ่อกับแม่ของท่านเดินทางมาถึงแล้ว พระชัยเห็นพ่อกับแม่ได้เดินทางมา พร้อมกับแต่งตัวด้วยชุดสวยๆของท่านที่พับเก็บไว้ในตู้มานานหลายปี วันนี้ทั้งสองได้สวมใส่เพื่อเดินทางมาส่งและร่ำลากับลูกชายคนเล็กเป็นครั้งสุดท้าย ภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่อง ทุกคนรอกันอย่างหัวใจเต้นรัว นั่นไง เข้ามาแล้ว ทันใดนั้น ร่างกายอันสูงใหญ่ของเปรตเชิดก็ได้ปรากฏขึ้นนอกกำแพงวัด ข้ามไปหาเขาเถอะโยม พระชัยก็ไปด้วยนะ นำพ่อกับแม่ของท่านข้ามกำแพงไปเถิด ไม่ต้องกลัว กล่าวถึงบันไดไม้ข้างกำแพงวัดที่ตั้งอยู่ตรงหน้า เป็นบันไดที่หลวงตาได้ให้ชาวบ้านสร้างเอาไว้เพื่อข้ามไปมาระหว่างบ้านกับวัด ช่วยให้ชาวบ้านที่อยู่แถบนี้จะได้ไม่ต้องเดินอ้อมไกลๆเพื่อเข้ามาที่วัดจากด้านหน้าประตู และหนึ่งในคนที่ได้มาช่วยพัฒนาวัดพร้อมกับสร้างบันไดนี้เอาไว้ในวันนั้น ก็คือเชิดนั่นเอง และวันนี้มันก็จะเป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ของครอบครัวนี้เป็นครั้งสุดท้าย เมื่อข้ามกำแพงไป พ่อแม่ก็ต่างน้ำตาไหลออกมา ถึงแม้ร่างกายจะเปลี่ยนไปยังไง แต่ท่านทั้งสองก็ยังจำลูกชายของตัวเองได้เสมอ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เปรตเชิดได้ก้มลงกราบผู้มีพระคุณทั้งสามคน
เชิดลูกแม่
พ่อครับ แม่ครับ ผมขอโทษกับเรื่องราวที่ผ่านมา ผมสำนึกผิดแล้ว ตอนนี้ลูกทรมานเหลือเกิน พ่อแม่ พี่ชาย ให้อภัยผมด้วยนะ
เชิดลูกแม่ พวกเราไม่เคยเกลียดแค้นเองเลย คนเป็นพ่อเป็นแม่รักลูกเสมอ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง จะดีจะชั่ว ก็คือลูกของพ่อกับแม่ พ่อกับแม่อโหสิกรรมให้เอง ก็ให้เองไปสู่ภพภูมิที่ดีนะลูก
พ่อรักเองนะไอ้หนู พ่อก็ขออโหสิกรรมให้ อาจจะเป็นที่พ่อเองที่เลี้ยงเองไม่ดี อย่าโทษตัวเองเลยครับ พ่อกับแม่ดีที่สุดแล้ว เป็นผมเองที่ไม่รู้จักผิดชอบชั่วดี มาสำนึกได้ในวันที่สายไปแล้ว ถ้าชาติหน้ามีจริง หากเลือกได้ลูกจะไม่ขอเกิดอีก ถ้าเกิดมาแล้วทำให้พ่อแม่ลำบากอย่างนี้ เวลาของลูกได้หมดลงแล้ว ลูกขอกราบลาพ่อแม่เพื่อไปชดใช้กรรมที่ลูกได้กระทำไว้ ลูกขอโทษ ไปดีนะลูกรักของพ่อ พ่อขออวยพรให้เจ้าได้พบเจอกับทางสว่างในสักวัน
ได้เวลาของท่านแล้ว
พ่อจ๋า แม่จ๋า เขามาเรียกแล้ว ผมต้องไปแล้วนะ ขอโทษที่ผ่านมาด้วยนะพี่ชาย ฉันก็ฝันที่อยากจะบวชให้พ่อกับแม่เหมือนกัน แต่คงไม่มีโอกาสแล้ว ฝากพี่ช่วยดูแลพ่อแม่ด้วยนะ ไปดีเถิดน้องรัก คุณงามความดีทั้งหมด ที่พี่ได้สร้างเอาไว้ พี่ขออุทิศให้กับเองนะ ขอบคุณมากๆพี่ชายเปรตเชิดได้กราบลาพ่อแม่และพี่ชายเป็นครั้งสุดท้าย ทั้งสามได้เดินเข้าไปสัมผัสที่มือของเปรตเชิด ก่อนที่ร่างสูงใหญ่ของเชิดผู้เป็นเปรตจะค่อยๆลุกขึ้นยืน และแล้วร่างอันสูงใหญ่นั้นก็ได้เดินจากไปไม่มีใครรู้ว่าการไปชดใช้กรรมของเปรตเชิดจะไปสิ้นสุดที่เมื่อไหร่ เลยฝากเป็นข้อคิดคติเตือนใจไว้ให้ท่านผู้ชมว่าการทำดีกับบุพการีนั้นถือเป็นบุญกุศลสูงสุด ทำความดีกันให้เยอะๆนะครับ จะได้ส่งผลให้กับชีวิตของทุกๆท่าน ทั้งในภพนี้และภพหน้า โลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืน ทุกสรรพสิ่งล้วนแล้ว มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และก็ดับไป ขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาระผีสตอรี่ของเราด้วย สวัสดีครับ